เห็นดาวทองสองสีรุจีแจ้งบอกให้สำแดงถึงพระบุตรา ว่าพระองค์ทรงธรรมอันล้ำเลิศลงมาบังเกิดณพื้นสุธา In excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. เทพนิกรฟ้าเพลงบรรเลงก้องสั่นสรรสส่องดาวทองนภา ชุมพาบานแสสอนสำรวจชื่นในยามที่คืนคลื่นคลื่นวิญญา Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. บางทำเพลงร้องรำระบำร่อนอวยชัยให้พรแด่พระบุตรา และต่างองค์บังคมประนมไหว้กันเป็นจิตใจสุดแสนพันนา Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. เชิญพวกเราทั้งหลายมาไหว้ท่านพร้อมชุมพบาลและฝูงเทวา เชิญบรรเลงเพลงร้องให้ก้องลั่นสำเนียงสนั่นถึงชั้นเมฆา Gloria in excelsis Deo. Gloria in Excelsis Deo.
Merry Christmas and Happy New Year สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่แด่ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันคริสต์มาสก็เวียนมาบรรจบครบรอบอีกหนึ่งปี วันคริสต์มาสคือการฉลองวันประสูติของพระเยซูผู้เป็นศาสดาสูงสุดของชาวคริสต์ทั่วโลก เป็นวันฉลองที่มีความสำคัญและมีความหมายมากที่สุดวันหนึ่ง เพราะชาวคริสต์ถือว่าพระเยซูมิใช่เป็นแต่เพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่มาเกิดเหมือนเด็กทั่วๆไป แต่พระองค์เป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด และมีพระธรรมชาติเป็นพระเจ้า และเป็นมนุษย์ในพระองค์เอง การบังเกิดของพระองค์จึงเป็นเหตุการณ์พิเศษที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วย
เทศนิกรฟ้าเทบรรเลงก้องสรรเสริญสองนา
ความสำคัญของวันคริสต์มาส คริสต์มาสเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งวันหนึ่งในศาสนาคริสต์ มิใช่เป็นวันสำคัญฝ่ายร่างกายจัดงานรื่นเริงภายนอกเท่านั้น ซึ่งเป็นแต่เพียงเปลือกนอกของการฉลองคริสต์มาส แต่แก่นแท้อยู่ที่ความรักของพระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์โลก นั่นคือพระเจ้าทรงรักมนุษย์มาก จนถึงกับยอมส่งพระบุตรแต่เพียงพระองค์เดียวของพระองค์ ให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์มีเนื้อหนังมังสาได้ชื่อว่าเยซู การที่พระเจ้าได้ถ่อมองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้นจากการเป็นทาสของความชั่วและบาปต่างๆ ดังนั้นความสำคัญของวันคริสต์มาสจึงอยู่ที่การฉลองความรักที่พระเป็นเจ้ามีต่อโลกมนุษย์อย่างเป็นจริงเป็นจัง และเห็นตัวตนในพระเยซูคริสต์ที่มาเกิดเป็นมนุษย์มากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น
Gloria in excelsis Deo.
คริสต์มาสคือการฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้า เราเฉลิมฉลองกันในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คำว่าคริสต์มาสเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งมาจากคำภาษาอังกฤษโบราณ มีความหมายว่าบูชามิสซาของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะการร่วมพิธีมิสซาเป็นประเพณีที่สำคัญที่สุดของชาวคริสต์ ถือปฏิบัติกันในวันคริสต์มาส พบในครั้งแรกจะพบในเอกสารโบราณเป็นภาษาอังกฤษในราวปีคศ หนึ่งพันสามสิบแปด และคำนี้ก็แปลเปลี่ยนเป็นคำว่าคริสต์มาส คำทักทายที่เราได้ฟังบ่อยๆในเทศกาลนี้ก็คือ Merry Christmas คำว่า Merry ในภาษาอังกฤษโบราณแปลว่าสันติสุข และความสงบสุขทางใจ Merry Christmas เป็นคำที่ใช้อวยพรคนอื่น ขอให้เขาได้รับสันติสุขและความสงบสุขทางใจ ส่วนภาษาไทยใช้อวยพรด้วยประโยคว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นเอง ความหมายของการประดับตกแต่งในเทศกาลคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสมีอีกหนึ่งความหมายว่าเป็นต้นไม้ในสวนสวรรค์หรือต้นไม้แห่งชีวิตของพระผู้เป็นเจ้า เนื่องจากมีสีเขียวตลอดปี หากกล่าวตามพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์นั้นกล่าวได้ว่า พระเยซูเจ้าเสมือนต้นไม้แห่งชีวิต ที่เสมือนเป็นแสงสว่างที่คอยช่วยเหลือและนำทางให้แก่ผู้คนที่ตกอยู่ในความมืด อีกทั้งต้นคริสต์มาสยังเป็นตัวแทนแห่งความปิติยินดี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ศูนย์รวมของครอบครัวในช่วงวันคริสต์มาสอีกด้วย Christmas Star หรือดาวคริสต์มาสถูกขนานนามในอีกชื่อหนึ่งว่า Star of Bethlehem คือดวงดาวที่ส่องแสงสว่างที่สุดบนท้องฟ้าในคืนที่พระเยซูประสูติ อีกทั้งยังเป็นดาวที่พากษัตริย์ทั้งสามพระองค์เดินทางมาเข้าเฝ้าถวายสิ่งของในวันประสูติของพระเยซูอีกด้วย ดาวจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการที่พระเยซูเสด็จลงมาประสูติบนโลกมนุษย์ เบลหรือกระดิ่ง อาจหมายถึงว่าระฆัง โดยเสียงระฆังที่ได้ดังขึ้นในตอนเช้าของวันคริสต์มาสจะถือเป็นสัญญาณของการเฉลิมฉลองการถือกำเนิดของพระเยซู และเริ่มต้นเทศกาลคริสต์มาส นอกจากนี้ระฆังยังเป็นตัวแทนของความรื่นเริงและการส่งต่อความสุขให้กันด้วย Candy Cane ลูกกวาดรูปไม้เท้าถูกนำมาตกแต่งที่ต้นคริสต์มาสเพื่อเป็นของขวัญให้กับเด็กๆในการฉลองเทศกาลคริสต์มาส โดยลูกกวาดรูปไม้เท้ามีความหมายอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวอักษรตัวย่อ ที่ชื่อว่าตัว J ในชื่อของพระเยซูในภาษาอังกฤษที่มีพระนามว่า Jesus Christmas Sock หรือที่เราคุ้นเคยกันในรูปแบบของถุงเท้าที่แขวนอยู่บริเวณเหนือเตาผิงที่เด็กๆต่างนำมาแขวนไว้เพื่อรอให้ซานตาคลอสนำของขวัญมาใส่ไว้นั่นเอง หรือใช้ในการตกแต่งต้นคริสต์มาสก็ได้เช่นกัน ส่วนสีที่เกี่ยวข้องในเทศกาลคริสต์มาส สีแดงหมายถึงไฟ พระโลหิตและความโอบอ้อมอารี สีเขียวเป็นสีของธรรมชาติมีความหมายถึงความเป็นนิรันดร์ สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ และสีทองเป็นสัญลักษณ์ของความสว่าง และหมายถึง Star of Bethlehem อีกด้วย
In excelsis Deo.